โลกให้ความสำคัญกับเรื่องของการแก้ปัญหาโลกร้อน SCG เรามีหน้าที่ในฐานะพลเมืองคนหนึ่ง ของโลก เราปฏิเสธไม่ได้ว่าเราเป็นส่วนหนึ่ง ของปัญหาที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ SCG ขอเข้าไปมีส่วนร่วมในการเอา ESG เข้ามาใช้ในการดำเนินธุรกิจของเรา คำว่า E คือเรื่องของสิ่งแวดล้อม S คือเรื่องของสังคม G คือ governance หรือการกำกับดูแลที่ดี เรามีหลัก 4 plus อันแรกคือเรื่องของปี 2050 Net Zero เรื่องที่ 2 คือ Go Green หลักๆจริงๆก็คือว่าผลิตสินค้าหรือการบริการที่มีคุณภาพมากขึ้น เป็นมิตรมากขึ้น ลดการใช้คาร์บอนมากขึ้น อันที่ 3 เราใช้คำพูดว่า lean เหลื่อมล้ำ เราตั้งเป้านะครับว่าภายใต้ปี 2025 เนี่ยอยากจะ reskill retrain SME ที่ทำงานกับเรา ให้ได้อย่างน้อย 20,000 ราย อันที่ 4 คือเรื่องของความร่วมมือ ผมคิดว่าไม่ว่าจะเป็นทั้งในแง่ของภาคธุรกิจเอง ภาคอุตสาหกรรมเอง ไม่ใช่เฉพาะแค่ในประเทศไทยนะครับ ทั่วทั้งโลกที่เราอยู่
นวัตกรรมที่เรามุ่งก็คือเป็นนวัตกรรมสีเขียว เราได้ออกนวัตกรรม SCG Green Choice เป็นทางเลือกให้ผู้บริโภค เราได้ทำนวัตกรรมที่เป็นสังคมและธุรกิจด้วย เราได้ออกแพลตฟอร์มที่เรียกว่าคิวช่าง สิ่งที่เจ้าของบ้านได้ก็คือจะได้ช่างที่ไว้ใจได้มีคุณภาพที่เรา train มา สิ่งที่ช่างได้ก็คือได้อาชีพได้รายได้ที่มั่นคง เราตั้งเป้าหมายกันนะครับใน SCG ว่าเราจะเพิ่มนวัตกรรมขึ้นเป็น 2 เท่าภายใน 5 ปีนี้
ตัวธุรกิจซีเมนต์กับ Green Solution เราเองเนี่ยเราได้มี Product Innovation ปูน Hybrid Cement นะฮะซึ่งสามารถที่จะลดโลกร้อนได้ 600,000 ตันต่อปี พร้อมนะครับที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วนนะครับในการที่จะก้าวสู่ Green Construction เพื่อการพัฒนาและก็การเติบโตอย่างยั่งยืนไปด้วยกัน
เรายังมุ่งเน้นส่งเสริมให้เกิดการใช้นะครับทรัพยากรเนี่ยอย่างมีประสิทธิภาพนะครับตรงนี้เนี่ยจริงๆก็คือใช้หลักของเศรษฐกิจหมุนเวียนนะครับหรือ Circular Economy เรามีแผนที่จะพัฒนาผลิตภัณฑ์ Green Polymer เป้าหมายเราคือ 200,000 ตันนะครับภายในปี 2025
SCGP มุ่งมั่นที่จะสร้างสรรค์นวัตกรรมบรรจุภัณฑ์เพื่อผู้บริโภคและโลกที่ยั่งยืน ปัจจุบัน Product ของเรามีปริมาณ Recycle Content เฉลี่ยที่ 95% ในเรื่องของสังคม เราร่วมมือกับชุมชนและก็ทุกภาคส่วน ในการที่จะช่วยเหลือชุมชนในการที่ทรัพยากรกลับมาใช้ใหม่ จนปัจจุบันต่อยอดเป็นชุมชนไร้ขยะ ปัจจุบันมีทั้งหมด 183 ชุมชนที่เข้ามาร่วมโครงการ
SCG มุ่งมั่นนะครับที่จะลงทุนในธุรกิจพลังงานสะอาด ไม่ว่าจะเป็นพลังงานแสงอาทิตย์ พลังงานลม และพลังงานสะอาดอื่นๆ เปิดตัวธุรกิจน้องใหม่ครับ Clean Energy มาจากคำว่า Clean plus Energy นะครับนี่ก็จะเป็น Pathway ที่เราจะเข้าตัว Net Zero ใน 2050 SCG เนี่ย commit นะครับที่จะทำธุรกิจด้วยความโปร่งใสเป็นธรรม แล้วก็ตรวจสอบได้
SCG จะมุ่งหน้า Open Innovation และลงทุนอย่างต่อเนื่องใน Deep Tech Startup เพื่อให้สรรสร้างนวัตกรรม เพื่อใช้ในการกักเก็บคาร์บอนไดออกไซด์ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของก๊าซเรือนกระจก
ผมขอเชิญชวนนะครับ พวกเรามามีส่วนร่วมที่ทำให้โลกเราเนี่ยน่าอยู่มากขึ้น ส่งมอบโลกที่น่าอยู่ที่สดใสเนี่ยให้กับ next generation ของเรา เพื่อเราและก็เพื่อโลกที่ยั่งยืน
SCG Passion for Better.